เอาล่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม BDTPS อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เอามาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟแบบง่ายๆ แบบให้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ กับเว็บไซต์Aternos นะครับผม ก็เป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้เราสามารถใช้ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ เปิดเล่น Minecraft กับเพื่อนๆได้ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft แท้หรือไม่แท้ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการเป็นตัวกลางในการเปิดเซิร์ฟออนไลน์นะครับผมก็เว็บ นี้ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างdescription นะครับผมนะ กดเข้ามาแล้วก็จะเป็น หน้าตาแบบนี้เลย ก็พอทุกคนกดเข้ามา ที่ลิงก์ ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะ ก็ทุกคนจะเห็นได้ว่า ก็จะให้ทุกคนสมัคร คือทุกคนที่เข้ามาครั้งแรกก็คือต้องสมัครอยู่แล้วนะครับ คือจะกด สมัครสมาชิกตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดลงทะเบียนด้วย Gmail ก็ได้นะครับ ง่ายดีหรือ ง่ายกว่านั้นก็คือ Facebook นะครับ แต่ผมจะมาสอนสมัครใหม่เลย ก็คือกดเข้าไปนะครับ โอเค กดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าให้เราสมัครสมาชิกนะครับ ก็ใส่ชื่อ ผู้ใช้ของท่านลงไป คือผมจะสมัครมั่วๆให้ดูแล้วกัน ก็สมัครไป เดี๋ยวภาษา อย่างนี้นะครับ ได้ไหม โอเคได้ โอเค ส่วนอีเมลนี้จะใส่ของจริงหรือ ของไม่จริงก็ได้นะครับ ข้อดีในการใส่ของจริงคือคุณจะสามารถกู้คืนแบบรหัสผ่านได้ ถ้าคุณลืมนะครับผม แต่ถ้าคุณใส่มั่วคุณจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันผมจะใส่มั่วๆให้ดูแล้วกัน อย่างนี้นะครับ นี่ถ้าคุณใส่ไปแล้ว คุณลืมรหัสผ่าน คุณแบบ ก็ไม่สามารถกู้คืนได้นะครับ นอกจากคุณจะเอาอีเมลนี้ไปสมัครGmail ก่อนนะครับ คุณถึงจะได้ แต่ถ้าคุณเอาไปสมัครแล้วมันไม่ได้ คุณก็ต้องสร้างใหม่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วคุณก็กดสมัครสมาชิก ก็เลือก มันเป็นคำถามนะครับ ก็ถามอะไร รูปที่มีเครื่องบินนะครับ ก็กดไปอะไรที่ไม่มีเครื่องบิน กดไป กดไป กดไปแล้วก็กดนี่ กดไป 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 โอเค พอเสร็จแล้วมันก็จะติ๊กถูกโอเค ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็นี่เป็นหน้าต่างของ Eternal นะครับผม ซึ่งก็จะว่างเปล่าแบบนี้ คุณเข้ามาก็จะเป็นเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์สร้างเซิร์ฟเวอร์ คุณก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์นะครับ กดเข้าไปเล่นในไหน อันนี้เป็นในโทรศัพท์นะครับผม อันนี้เป็นPC Java นะครับ ก็กดสร้าง PC Java ถ้าคุณจะเล่นในคอมนะ โอเค ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม อันดับแรกเลยคุณท่านผู้ชมก็มาคลิกที่โลกนะครับ ที่โลกตรงนี้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็กดสร้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นชื่อเวอร์ปกตินะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมัน ส่วน seed ถ้าทุกคนมี seed อยากจะใส่ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น seed ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูปั๊บ ถ้าคุณใส่ seed ปั๊บ คุณก็จะไปเกิดตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไร ส่วนโครงสร้างก็คือต้องเปิดนะครับ hardcore ตรงนี้อาจจะเปิดก็ได้นะครับ hardcore ก็คือเป็นโหมด hardcore นะครับผม ถ้าทุกคนเปิดปั๊บ ทุกคนจะได้เล่นในโหมด hardcore ก็คือตายแล้วตายเลยนะครับ คือเกิดใหม่ไม่ได้นะครับผม แนะนำให้อย่าเปิดนะครับ มันโหดเกินไป แล้วทุกคนก็กดสร้าง ก็รอสักครู่นะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้ว ก็กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา โอเค ก็มาเลือกที่ซอฟต์แวร์นะครับ เข้าไปที่ซอฟต์แวร์ นี่ก็จะเป็นซอฟต์แวร์อันด้านบนนะครับ ที่เขียนว่าเวอร์ชัน Java PC ข้างล่างอย่าไปยุ่งนะครับ คือเป็นของไม่ใช่ของ PC นะครับผม เป็นของ Redbox เป็นของโทรศัพท์นะครับ โอเค อันนี้ส่วนอันนี้ที่ไม่เขียนว่า WinRAR มันจะเป็นซอฟต์แวร์ปกตินะครับ ไม่สามารถลง plugin ไม่สามารถลง mod ได้นะครับ เนี่ยก็คือช่องแรกลงอะไรไม่ได้เลยนะครับ Spigot ก็ลงไม่ได้ modpack ก็ลงไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ปกติ ส่วนทางนี้นะครับ ทางนี้จะเป็นลงได้นะครับ อันนี้เป็นลง plugin ได้นะครับ ที่มันเขียนตรงนี้เห็นไหม สามารถลง plugin ได้ สามารถลง plugin ได้ อันนี้ก็สามารถลง plugin ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Forge อันนี้ลง mod นะครับ อันนี้ก็ลง mod ได้ อันนี้สำหรับ skin นะครับผม ก็เลือกเอาว่าทุกคนจะเล่นแบบไหน ถ้าทุกคนอยากจะลง plugin ก็เอาอันนี้ก็ได้นะครับ Spigot ก็ได้ หรืออันแรกก็ได้ อันนี้ก็ได้ ถ้าทุกคนอยากจะลง mod ก็เลือก2อันนี้ อันไหนก็ได้นะครับ มันได้เหมือนกันหมด แต่ผมจะ แนะนำการลงปลั๊กอินก็คือใช้ Spigot นะครับ ก็จะสอนลงปลั๊กอินด้วยนะ ทุกคนจะสร้างเวอร์ชันไหน ก็เลือกเอานะครับ ตั้งแต่ 1.01 จนถึงเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 1.16.5 นั่นเองนะครับผม ก็ผมจะเล่นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะกัน ก็กดเข้าไปนะ สำหรับคนที่ไม่มี Minecraft ก็ ไปโหลดก่อนนะครับ คือผมจะทิ้งลิงก์วิธีการสอนไว้ให้นะครับ กดรูปตัว i แล้วไปโหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โหลดฟรี พอถึงหน้านี้แล้ว กดติดตั้งเลย โอเค ถ้าเป็นขีดถูกแบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ก็คือกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา โอเค นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากลงปลั๊กอิน ก็มากดปลั๊กอินตรงนี้นะครับ นี่เยอะแยะ ก็ค้นหาก็ได้นะครับ ส่วนจะ ถ้าทุกคนมันก็จะมีในนี้นะครับปลั๊กอินที่ใช้กันบ่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น WorldGuard WorldEdit นะครับผม ก็ 2ปลั๊กอินนี้ก็อยากจะลงก็ลงนะครับ แต่ถ้า ผมแนะนำเลยก็คือลง Clear Lag นะครับผม มันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์ของคุณนั้น ไม่ lag เพราะมันจะลบขยะออกไปนะครับ ครั้งละ 2-3 นาทีมันก็จะลบขยะในเซิร์ฟออกไปนะครับ ผมก็จะกดลง ปึ๊บ กดดาวน์โหลดแบบนี้ โอเค ดูเวอร์ชันด้วยนะครับ เวอร์ชันถ้าเวอร์ชันคุณใช้ได้มันจะมีขีดถูกเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่า 3 เวอร์ชันนี้ใช้กับ Minecraft ของคุณได้ ข้างล่างนี้คือใช้ไม่ได้แล้วครับ โอเค ถ้ากดแล้ว มาเช็คกันว่าปลั๊กอินมันโหลดเข้าไหม ก็มากดที่ไฟล์นะครับ กดที่นี่เลย ปลั๊กอิน นี่ครับ ก็จะมี Clear Lag เห็นไหมครับ ปลั๊กอินของคุณ คือโหลดมาอันหนึ่งมันก็มีอันเดียวแล้วครับ ก็กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์ กดเปิดได้เลยครับ โอเค กดยอมๆไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ บางทีมันก็เร็วเพราะว่า คนมันไม่เยอะ แต่บางทีมันก็ช้าเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ ผมมันเล่นเยอะมันก็จะช้าหน่อยนะ ก็รอไปก่อนนะครับ คือบางทีมันจะขึ้นมาบอกว่า ต่อคิวนะครับ ก็คือมันขึ้นว่าต่อคิวก็คือคุณต้องนั่งรอมัน ให้มันโหลดเสร็จแล้วมันจะให้ คุณกดยืนยันนะครับ คือตอนนั้นคนมันจะเยอะ มันก็เลยให้คุณต่อคิวแล้วกดยืนยัน ถ้าคุณไม่กดยืนยัน คุณจะได้กดเปิดใหม่นะครับ แต่คือตอนนี้ผมกดตอนเช้าไง มันก็เลยได้เปิดเซิร์ฟเวอร์เลย ที่มันเขียนว่ากำลังเปิดเซิร์ฟเวอร์คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ คือมันกำลังจะเปิดนั่นเอง ในระหว่างนี้คุณก็เข้า Minecraft รอได้เลยนะ ผมก็เข้าไป Minecraft ของ T-Launcher นะครับ คือ ผมก็สอนโหลดไว้อยู่นะครับ เป็น T-Launcher เป็น Minecraft ที่โหลดฟรีนะครับผม กดเข้าไปโหลดแล้วก็มาเล่นกับเพื่อนได้เลย นี่ก็เลือกเวอร์ชันได้นะครับ เล่นได้ทุกเวอร์ชันเลยทีเดียว ก็เล่นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ผมเล่น OptiFine นะครับ เพราะผมลง mod ไม่ใช่ mod สิ เป็น Resource Pack นะครับ ก็กดเข้าเกมเลย รอเซิร์ฟเวอร์มันโหลดเสร็จนะครับ ก็เข้าเกมรอก่อน ได้หรือยัง โอเค ยังไม่ได้ พอมันเปิดเสร็จแล้วเราต้องรีบเข้า Minecraft นะครับ เพราะมันจะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 นาทีมันก็จะปิดเองนะครับ แล้วคุณก็ต้องไปเปิดใหม่นะครับผม คือมันจะเสียเวลาถ้าคุณ ไปเปิดตอนที่มันคนเยอะๆ คุณจะได้รอนานนะครับ โอเค ส่วนการเล่นกับเพื่อน ก็กดที่ Multiplayer นะครับผม อันนี้เป็น Add Server เพิ่มกด Add Server นะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คุณเข้าไปก๊อปตรงนี้นะ ให้เพื่อนนะนี่นะ ที่มันเป็นชื่อนี่ของคุณ ก็กด Copy ไปนะครับ Copy ไปแล้วคุณก็ส่งให้เพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนมากรอกตรงนี้ นี่นะ แล้วก็กด Done ไปนะฮะ นี่ก็รอเซิร์ฟเวอร์มันเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลบออกแล้วใส่ใหม่ดีกว่า ผมจะตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เป็น ชื่อผมเลย นี่นะครับ จะได้เห็นได้ชัด นี่นะครับ กด Done ไป เห็นไหมนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังจะเปิดนะครับ ก็รอมันก่อนนะ รอตรงนี้มันเสร็จก่อนนะครับ ก็คือ รอนานนิดนึงนะครับ โอเค หลอดฟ้าๆเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากรอไปสักพัก ถ้าหลอดฟ้าๆนี้มัน โอเค ในระหว่างรอมาสักพักก็มีหลอดฟ้าๆขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะครับ ก็คือมันกำลังจะเปิด ถ้าหลอดฟ้าๆนี้ มันเต็มเมื่อไหร่ ก็คือคุณสามารถกดเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ ก็รอมันเต็มไป สักพักนะครับ เซิร์ฟเวอร์เปิดครั้งแรกมันก็จะนานๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันทำการสร้าง เซิร์ฟเวอร์ให้เราอยู่นะ ครั้งต่อไปก็จะไม่ได้นานขนาดนี้นะครับ ครั้งแรกก็น่าจะรอประมาณ 5-10 นาที ตามความเร็วของ ผู้ใช้ในตอนนั้นนะครับ ก็มันจะโหลดเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันโหลดหลายรอบนะครับ รอบแรกมันก็จะช้า รอบต่อไปมันก็จะไหลปรื๊ดปรื๊ดนะครับ โอเค ถ้าทุกท่านได้ยินเสียงตึ้งตึ้งเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับผม กลับมากดที่ตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ อันนี้เป็นตั้งค่าของจำนวนคนสูงสุด เป็นเซิร์ฟโหมดอะไร หรือความยากอะไรสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือก็ไปสามารถปรับในเกมได้เหมือนกันนะครับ อันนี้โหมดเถื่อน อันนี้เถื่อนเปิดนะครับ คือถ้าไม่เปิดเถื่อน คือคนอื่นที่ไม่ใช่ของแท้จะเข้าไม่ได้นะครับ Command Block เปิดไหม Monster เปิดไหมบังคับ game mode เปิดไหมก็สามารถปรับแต่งกันได้นะครับ ก็ถึงเปิดมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่เป็นแอดมินมันก็ไม่สามารถที่จะ game mode ได้นะครับ Command Block ก็เปิดไปเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บทุกคนที่ไม่ใช่ของแท้จะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นสแกนนะครับสแกนสำหรับของแท้คือของไม่ใช่ของแท้คือจะเข้าไม่ได้นะครับผมนะ โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชัน Java นะครับ ก็แนะนำเป็น Java 8 นะครับผม โอเค ถ้าปรับแต่งอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปในเกมเลยนะครับ อย่าลืมนะครับให้ส่งตัวนี้ให้เพื่อนนะ ส่งตัวนี้ให้เพื่อนนะครับผม ก็กด Restart ที่เราเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ไปเมื่อตะกี้นี้นะครับ โอเคเนี่ยทำไมมี2อัน โอเค ลบอันนี้ทิ้งไปแล้วกัน โอเค ก็เข้าไปเลยนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมกำลังเข้าเกมแล้ว เรามาโหลดก่อนนะครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น Minecraft เซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างนะครับ เพื่อนที่เข้ามามันก็จะมาเกิดอยู่จุดเดียวกับเรานี่นะ เห็นไหมเห็นไหมก็สำหรับคนที่ใช้ Optifine ก็สามารถลง Resource Pack เหมือนผมได้นะครับคือภาพที่สวยมากเห็นไหมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เล่นกับสำหรับเพื่อนๆได้แบบออนไลน์นะครับผมสามารถใช้กับ Minecraft ได้ทุกแบบทุกเวอร์ชันไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของไม่แท้ก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ ว่าจะมาแนะนำเทคนิคอะไรต่างๆสำหรับเกม Minecraft นะครับ ขอให้สนุกสำหรับเกม Minecraft นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย